เอาละครับสวัสดีทุกผู้ชมด้วยนะฮะอยู่กับผม Yik Aloha นะกับเกม Rust นะใน EP ที่ 7 นะครับผม โอเค ตอนนี้บ้านผมเดี๋ยวออกไปดูนะฮะ คือความจริงอ่ะ EP ที่ 7 เนี่ยผมได้เล่นไปแล้วนะครับ เมื่อช่วงตอนประมาณ 3 ทุ่มนะ แล้วก็กำลังจะตัดต่อฮะ แต่พอดีบังเอิญหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ผมลืมเปิดไมค์ฮะ ในส่วนที่ผมได้สร้างไว้มันก็เลย ผมก็เลยลบคลิปไปนะฮะ คลิปที่ผมเล่นไว้ ก็เลยต้องมา เล่นให้ดูใหม่ <laughs> โคตรเสียเวลามากอะความจริงผมก็จะปล่อยคลิปตอนเช้าวันจันทร์แล้วใช่ไหม นี่คงจะไม่ทันแล้วล่ะ เพราะว่าผมต้องเล่นใหม่ให้ดูอีก โอ้ย มาไม่เป็นไร เราก็จะมาเริ่มใหม่กันนะฮะ นี่นะฮะ นี่คือบ้านของผมนะฮะ แล้วข้างหลังนั้นก็คือเพื่อนบ้านของผมนะฮะ เรามีแผนว่าจะสร้างเป็นหมู่บ้านของเรานะฮะ นี่ป้อมปืนที่ผมได้สร้างไว้นะฮะ ส่วนประกอบของป้อมปืนก็มี นี่ครับ คอมพิวเตอร์นะที่เป็นโน้ตบุ๊กอันสีเขียวๆนะ แล้วก็ CCTV นะฮะ ไอ้กล้องคาเมล่าฮะ ใช้อย่างละ1อันนะฮะ แล้วก็ High Quality Metal นะฮะ ก็คือไอ้แผ่นที่มันคล้ายๆกับแผ่นเหล็กอะ่ะ นั่นแหละ แต่จะหาจากไหนนะฮะ ไอ้ High Quality ก็คือ ต้องไปตี metal นะครับ ตี metal ให้แตกครับ เราจะได้มันมาเป็นก้อน เราต้องมาหลอมมันอีกทีหนึ่ง ใช้เตาหลอมเนี่ย นั่นแหละ มันก็จะกลายเป็น ไอ้แผ่นทอง คล้ายแผ่นทองนะ แต่เป็นสีเงิน โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะไป ตรงไหนดีวะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปหาของที่จะมาสร้างป้อมปืนอีกนะฮะ ก็คือกล้อง CCTV แล้วก็ อุ้ย ลงไหนวะเนี่ย <laughs> แล้วก็คอมพิวเตอร์นะ ระหว่างทางที่เราเจอแร่แล้วก็ขุดกันเลยดีกว่า นี่ฮะ ผมก็ได้ craft ปืนนะครับ เป็น Semi Automat Rifle นะฮะ ก็ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะ สู้ นี่ไม่ได้ฮะ ลูกซองแฝด แรงกว่าเยอะ ฮึบ โอเคฮะ เราเจอหินก็ตีหินก่อนฮะ อันนี้ไม่ใช่ metal นะ คือไอ้ป้อมปืนต้องใช้ High Quality Metal นะฮะ ใช้ค่อนข้างเยอะประมาณ40 อัน <laughs> ติดอ่างเฉย โอเค ตอนนี้ก็ถ้าผมพูดอะไรผิดไปขออภัยเนี่ย คือแม่ง ดึกมากเลยฮะ ผมอาจจะพูดเบาหน่อย คือเดี๋ยวมันจะไม่ทันการนะ เดี๋ยวมันจะไม่ต่อเนื่องฮะ คลิปนี้อาจจะปล่อยไก่หน่อย <laughs> ตัวอะไรเมื่อกี้แวบๆ เหมือนหมาเลย ไม่ใช่ นี่ครับผมจะไปที่ Mining Outpost นะฮะที่นั่น คือตอนแรกผมอะกะจะไปศูนย์กลางเลยฮะ Mining Outpost ตรงกลางเลยแต่ว่า Mining Outpost ที่ผมจะไปมันก็มีเหมือนกันฮะไอ้พวก <coughs> ของที่มัน drop เองอะ เราไม่ต้องตีตีสิ แต่ว่าเราไม่ถึงกับต้องที่จะ ใช้พวก พวกอะไรก็ได้แบบเอาอะไรตีมันก็ได้ไงมันเป็นถังเหล็กฮะ ไฟดูดวะ เป็นถังเหล็กนั่นเอง ผมได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรวิ่งมา อ๋อนั่นไง หมาป่าฮะ ไม่ได้เอาอาวุธมาด้วยประเด็น เวละ ผมก็ต้องยิงมันฮะ <laughs> นายพรานนายพราน นี่ไงล่วงไหมล่ะ บอกแล้วอย่ายุ่งกับนายพราน พราน Yik พราน Yik อันนี้ผมไม่รู้เอาไปทำอะไรอะ หมาพวกนี้มันดุมากฮะ ปกติถ้าเป็นพวกหมูป่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เวลามันเจอเราแทงหรือเจอเราตีมันเลือดมันถึงปริมาณที่มันต้องวิ่งหนีมันวิ่งหนีนะ แต่หมามันไม่วิ่งเว้ยหมาแม่งบวกอย่างเดียวอะ นี่ฮะผมจะเอาไอ้ถังแก๊สเปล่าไปทำเป็นปืนไฟด้วยนะฮะ เอาเก็บแผนที่ไป ทุกที่เลยเวลามาหาของของมันต้องเต็ม หวังว่าบ้านตรงนั้นเขายังไม่สร้างป้อมปืนนะ โอเคปลอดภัยอันนี้เป็นหนึ่งใน สมาชิกของ เขาอยู่ใน H2O ด้วยนะฮะบ้านเขา โอเค นี่นะครับตรงนี้นั่นเองที่ผมต้องการ นั่นไงของเต็ม 78เอาอะไรออกดีวะเนี่ยกู แม่งสำคัญหมดเลยนะไอ้นี่เอาไว้ตอนกลับบ้านมืดๆเนี่ยอันนี้ออกไป นี่ฮะสปริงก็สำคัญตอนนี้สำคัญหมดอะ แรกๆผมก็คิดว่าเอ้ยพวกนี้มันคงไม่มีประโยชน์อะไรนะเพราะว่ามัน ไม่รู้จะเอาไป craft อะไรตอนนั้นผมไม่รู้มัน craft ของได้นะผมก็ไม่ค่อยสนใจตอนนี้โคตรสนใจเลย bandage ทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็สำคัญฮะ Metal Blade เนี่ยเอาไว้ craft พวก อุปกรณ์ขุดเหมืองได้ fuel น้ำมัน แม่งเอ้ยกระดูกทิ้งไป โอเคผมจะเอาน้ำมันไปนะฮะไอ้ส่วน low gas fuel มันหาง่ายฮะตรงเหมืองนี่มีเต็มเลย เชือก คือผมต้องเอาให้ครบอะเอาพิมพ์เขียวทิ้งไป <laughs> เหี้ยหมดกูไม่ต้องสร้างอะไรกันแล้ววันนี้ โอเค ไม่เจอกล้องเลยนะฮะ มันต้องสุ่มอะสุ่มเอา ส่วนมากมันจะอยู่ในนี่นะ ในถังสีดำอะเอ้ยในกล่องดำอะ อันนี้ก็เอาไปสร้างไอ้นี่ได้นะฮะ พวกเอาไว้ ปลูกต้นไม้อะ เชือกของกินเจ๋ง ต้องการอยู่พอดี อ้าว รีบซะละ เฮ้ยหมดแล้วเหรอวะ ปกติแม่งเยอะกว่านี้นะ ข้างหน้ามีอยู่ฮะ เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมเติมลูกกระสุนปืนก่อน ผมเคยยิงหมีแม่งใช้ต้อง4 นัดนะ โคตรอึดเลยหมีอ่ะ โอ้ยเอากล้องมาให้กูเฮ้อะกูขอร้อง ถ้าได้กล้องมาจะเอาอะไรออกวะเนี่ย แม่งเต็มไปหมด อาหารก็สำคัญชิบหาย โหตรงนี้ ถ้าเป็นไปได้นะถ้าผมรู้ว่ามันอยู่ใกล้ขนาดนี้ผมมาสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่า คือถึงมันจะไม่ได้ของเยอะแบบ พวกธาตุอะไรเยอะๆอย่างเงี้ย แต่พวกของที่มันจำเป็นในการคุ้มกันบ้านนี่แม่งเยอะมากเลยตรงเนี้ยเอาไว้สร้างปืนป้องกันอะไรเงี้ย แต่อยู่ตรงเหมืองมันก็ดีอย่างหนึ่งนะฮะเราได้ธาตุเยอะดีพวกเหล็กพวกหินอะไรเงี้ย มันได้เยอะ นี่ผมตีตั้งนานไม่เจออะไรเลยเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะ บ้านมันอะ <laughs> รู้สึกว่า ผมลืมเล่าฮะ คุณ Godfather เขาพาผมไปถล่มบ้านใครก็ไม่รู้ แต่ผมไม่ได้ถล่มนะ ผมไปดูเขาถล่ม <laughs> คือเหมือนว่ามันมี การด่ากันเกิดขึ้นนะฮะ แบบว่าหยามอะไรประมาณเนี้ย เขาก็เลยจัดสั่งสอนกัน เอาระเบิดไปถล่มบ้านมัน ไม่เห็นเจอธาตุเหล็กเลย เจอแต่หิน กลัวของเต็มชิบหายเลยวะ ทิ้งไป อันนี้เอาไปถ้าใครไม่มี low gas fuel นะฮะ ไปฆ่าสัตว์ครับผมเนี่ย เอาอันนี้มามันเป็นไขมันนะฮะ แล้วก็เอาไป สำหรับคนไม่รู้นะ คือผมจะสอนคนที่ไม่รู้ด้วย ถ้าแบบใครที่ไม่ได้เล่นเกมเนี้ย เนี่ยผม แล้วก็เอาผ้า ใช้ผ้า1อัน แล้วก็ไขมัน3อันนะฮะ เราก็จะได้ low gas fuel มันเหมือนเชื้อเพลิงนะฮะ low gas fuel เนี่ยฮะ กล่องแบบเนี้ยมันจะ drop ของได้ดีฮะ นี่อะเจอกางเกงละ ไม่รู้ดีเปล่า ผมอยากได้คอมครับผม ให้กูเถอะ เฮ้ยเกียร์โอ้โหเจ๋งเจ๋ง แม่งเอ้ยเอาอะไรทิ้งดิวะเนี่ย คือแม่งสำคัญหมดเลยตอนเนี้ยในตัวผมอะ เอาหอกทิ้งไปแล้วกัน เกียร์เอาไปสร้างประตูได้ฮะผมจะสร้างประตูไม้อันใหญ่อยู่ แต่ใช้เยอะอยู่ คือผมต้องหมั่นมาฟาร์มตรงนี้บ่อยๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปดูนะฮะ เผื่อของอาจจะสวอมขึ้นมาใหม่ นั่นมันใช่ธาตุเหล็กใช่ไหม ไม่ใช่ฮะ แม่งธาตุหิน เอ้ยไม่ธาตุเหล็กอะแหละ เก็บไม่ได้ เมื่อก่อนนี่ หาผ้าโคตรยากเลยนะ เดี๋ยวนี้พอรู้ว่ามันเก็บหรือทำอะไรยังไงแม่งง่าย แรกๆมาถ้าใครเล่นแล้ว คือต้อง จะบอกว่าไงเดียถ้าใครเล่นใหม่ๆนะฮะ ผมแนะนำเลยนะ รีบๆตีไม้ครับ เอาเยอะๆเลย เอาให้เราได้แบบ สร้างบ้านสร้างอะไรได้เสร็จอะ สร้าง stone hatchet มาแล้วก็ไปไล่ตีไม้เรื่อยๆฮะ จากนั้นก็เอาก้อนหินนะไปตีหิน เอาหินไป สร้างเป็นที่ขุดแร่แป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่านั้น นี่ได้มาอีกอันหนึ่งละ เก็บไว้ อันนี้มันสำคัญว่ะ เอาอะไรออกดีวะเนี่ย ขวานออกไป เพราะไงมันก็คือที่ ขุดไม้เหมือนกันนะครับ ผมก็จะเอาขวานออกไปแล้วกัน ขวด เฮ้ยไม่เจอเลยเนี่ย ทำเป็นเล่น เชี่ยหมามาอีกแล้ว เฮียละ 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 แม่งเอ้ย อะไรกูนักหนาก็ไม่รู้เนี่ย แล้วไปตีมันทำไมวะเนี่ย ขอถามก่อน ใครมี กล้อง กับ คอมบ้างครับ ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมโลกก่อน <laughs> เพื่อจะมีคนมี เนี่ยถือว่าเขาฉลาดนะเขามาปลูกบ้านตรงเนี้ยของ drop เพียบชุดไม้ ดีนะ แต่ผมสร้างไปแล้วล่ะ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เราเจอธาตุเหล็กแล้วนะฮะเราจะเอา แม่งเอ้ยอะไรออกดีวะเนี่ย แผนที่ <laughs> เฮ้ยแผนที่มัน หายากมาก <laughs> โอเค ก็คงยากอะนะไม่งั้นผมก็คงเจอแล้วล่ะ ใครก็จะมาให้ฟรีๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็มุ่งหน้าหาของต่อไปฮะ เนี่ยเอ้าไม่ได้ว่ะ มันจะถ้าเกิดเราตีแตกบางทีมันจะขึ้นเป็น metal เอ้ยไม่ใช่ high quality metal นะฮะ อันนั้นแหละเอาไปหลอมแล้วมันจะกลายเป็นแผ่น เราก็จะได้ high quality metal ที่เป็นแผ่นมาอุ้ยหมาแม่งเยอะจังวะแถวเนี้ย ชุมเลยเนี่ยชุมทางหมาเลยเนี่ย เอ้ยอ๋อกวางนี่ว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยตกใจนึกว่าหมา เจออาวุธแล้วเว้ย จะได้ไม่ต้องใช้ปืนยิงเขา หมายถึงยิงพวกสัตว์นะ ผมไม่รู้จะเอาอะไรออกดีอะแม่งสำคัญหมดเลย หาเอ้ย ถ้าไม่สำคัญก็ต้องเป็นเนี่ยแหละก้อนหิน ไม่รู้จะเอาอะไรออกฮะก็ต้องแบบนี้ โอเคผมจะเอานี่ตีละ โคตรแรง อันนี้คราฟเองได้เหมือนกันนะฮะ ใช้ Metal Frame แล้วก็ ท่อนไม้นั่นเอง วันนี้คงจะไม่เจออ่ะ ไอ้เกียร์ โอเค เราค่อยแวะมาก็ได้นะเราก็มาเรื่อยๆอยู่แล้วล่ะ โอเคครบแล้วปืนไฟผม เราไปดูกันนะว่าอุปกรณ์ผมพร้อมหรือเปล่า ตอนนี้ผมมีที่บ้านผมมีอยู่นะเกียร์พร้อมแล้วแล้วก็ metal pipe ที่บ้านผมมีอยู่ ครบพอดี แต่ผมอยากเก็บ High Quality Metal ไว้สร้างปืนป้อมปืนมากกว่าไง มันยิงระยะไกลได้ไง โอเคเดี๋ยวเราเดินกลับบ้านก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้ รู้สึกว่าของผมจะเต็มมากไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บอย่างอื่นไม่ได้ โหไม่เจอเลยนะเนี่ยเอาไปทำไปเล่นไป หายากจริงๆว่ะ ไป จำทางกลับบ้านได้ป่ะไม่รู้ <laughs> ไม่ได้เอาแผนที่มาด้วยทิ้งไปแล้วด้วย ลองฝึกเดินดูนะฮะ ที่นี่มีของ เผื่อจะมีของดี สังกะสี ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวผมขอลองอะไรหน่อย ออกไม่ได้อีกของเต็มชิบหายเอ้ย ช่างมัน ผมจะใช้ไอ้ฟูเอลเนี่ย เดินเครื่องอันนี้เครื่องขุดหินน่ะ เดี๋ยวนะ มันต้องใส่เชื้อเพลิงตรงนี้ใช่ไหม เราลองดูนะว่ามันใช้ได้หรือเปล่า เฮ้ยใช้ได้จริงด้วยว่ะ เราไปรับหินตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยอ๋อ เจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง แต่ของเต็มมาเด็ดประเด็น เดี๋ยว เฮ้ย ใช้ได้เลยเนี่ย ทำเป็นเล่น เออว่ะ แต่ความจริงเราก็สามารถสร้างได้นะฮะไอ้เครื่องเมื่อกี้แต่เราต้อง ใช้ระเบิดแล้วก็ระเบิดไอ้ที่มันเป็นลูกดำๆอ่ะเพื่อสุ่มหาแร่นะ และแร่มันจะพุ่งขึ้นมาตอนนั้นเราก็จะสามารถ วาง ที่ขุดเจาะได้นั่นเอง ชิบหายแล้วไม่รู้จริงๆเดี๋ยวบ้านอยู่ทางไหนเนี่ย เดี๋ยวขอมั่วก่อน เก็บไม่ได้ว่ะของ ได้ปะวะน่าจะได้นะ ใช่ปะวะเนี่ย เดี๋ยว <laughs> ผมจำทางกลับบ้านไม่ได้จริงๆ เอาเกียร์ออกไปก่อน โอเคผมต้องมุ่งหน้าตรงไปทางนั้นอย่างเดียวนะ จะเข้าบ้านผม ไปตรง โอเคกลับมาบ้านแล้วนะฮะเดี๋ยวเก็บของก่อน ของโคตรเยอะ เดี๋ยวเราค่อยมา คราฟที่หลังแล้วกัน ไม่รู้ว่าน้ำมันเอาไว้ทำอะไรนะ เอา น่าจะต้องเอาไว้ทำกับเครื่องจักรนะถ้าผมเดานะ เดี๋ยวไปจุดเตาก่อน เมทัล นี่นะฮะ High Quality Metal อันเนี้ยที่เอาไว้ทำ ป้อมปืนได้ มันเป็นเหล็กพิเศษ ปล่อยไว้ทั้งคืนเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็มาสร้างค้อนกันใหม่ <laughs> ทิ้งค้อนไปแล้วไง ผมจะเอาพื้นให้เป็น หินให้หมดก่อน แต่จริงผมจะสร้างกำแพงนะฮะ กำแพงอันเนี้ย เพื่อจะทำเป็นรั้ว รอบหมู่บ้านไว้ แต่เอาอันนี้ให้มันแข็งแกร่งก่อน โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันหน่อย ไปดูความสงบเรียบร้อยฮะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มกันต่อนะฮะ โอเค ก็ขอบคุณทุกเดี๋ยวเราจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ คือ part นี้อาจจะสั้นหน่อยนะ คือผมมีเวลาเล่นน้อยมากครับ เพราะว่าเสียเวลาไปกับ เล่นแล้วไม่ได้อัดเสียงด้วยนะฮะ คือผมยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดีนะฮะ เดี๋ยวเราก็หยุดกันไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาต่อกันใน EP ที่ 8 นะ เราจะไป ฟาร์มของกันแล้วก็จะไปเดินสำรวจ ตรงไหนดีนะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูแผนที่ก่อน คือผมจะสร้างป้อมปืนไว้รอบๆบ้านด้วยนะฮะ เพื่อป้องกันคนที่จะมาทำลายบ้านเรานะฮะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอสร้างแผนที่ก่อน โอเค เดี๋ยวจะต่อไปเราจะไปที่นี่กันนะฮะ ใน EP ที่ 8 นะ ไปดูว่าที่นั่นมันมีอะไรนะครับ Water Thermite Plant น่าจะเป็น เหมือนไอ้ที่มันเป็นมีเรืออยู่หรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค ก็ขอขอบคุณทุก <laughs> เชียงงที่ผาย ขอบคุณทุกท่านรับชมนะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ ถ้า EP นี้ผมเล่นไม่สนุกขออภัยด้วยนะ ผมเฟลมากนะ คือเล่นนะไม่ได้อัดเสียงไว้นะฮะ คือต้องมาเล่นใหม่ ถ้าในไอคลิปที่ผมเล่นแล้วมันอัดเสียงไว้คงจะสนุกกว่านี้นะฮะ ก็ขออภัยจริงๆ โอเค ไว้เจอกันครับผม